ใหม่ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรฟ้าทะลายโจรรังนกดอกบัวคู่เนื้อเยอะเต็มคำอร่อยกลมกรมดอกบัวคู่รังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีนมาไว้หายใจไม่มากเรื่องครบทุกประกันภัยรถยนต์จากทิพยะประกันภยัย และมาถึงช่วงนี้ Talk of the Town นะฮะโดยสมาคมเทศบาลนรครและเมืองอนะฮะคุณทิพย์ก็จะพาเราไปซอกแซกทั่วไทยเลยวันนี้พาไปถึงชายแดนนู่นเลยที่อำเภออรัญญประเทศ<อ>จังหวัดสะแก้วนะฮะที่นั่นแน่นอนเรารู้ว่าต้องไปซื้อของไปช้อปปิง้งโรงเกลือนั่นแหละแต่ที่นั่นเนี่ยมีอะไรที่สนุกสนานมากกว่าโรงเกลือแน่นอนติดตามกันได้เลยครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับทีมและตท็อกออฟเดอะทาวน์ในโครงการท่องเที่ยวท่ไทยไปกับนายกเล็กโดยสมาคมเทศบาลนครและเมืองค่ะและตอนนี้ทิปก็ยืนอยู่ที่สุดเขตสยามบูรพาค่ะคุณผู้ชมเมืองอารัญญประเทศจังหวัดสราแก้วนั่นเองวันนี้เราก็จะไปเที่ยวเทศบาลเมืองอรัญญประเทศจังหวัดสราแก้วกันค่ะมีอะไรดีมีอะไรเด็ดเราไปพบกันเลยค่ะ ตอนนี้พย์ก็อยู่กับไกด์กิติมิ์ของเมืองอรัญญประเทศแล้วค่ะท่านนายกวัชรินอรัญเจริญยิ่งนายกเทศมนตรีเมืองอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วสวัสดีค่ะพี่งูสวัสดีครับ,รบสวัสดีครับพี่ิพย์โอโ้เรานัดกันหนะ้าประตูชยัยเม,มืองอรันเลยนะคะครับตรงนี้มีความสําคัญกับเมืองเรายัางไงบ้างคะตอนนี้นะครับตอนนี้เป็นประตูหน้าด่านที่มีความสําคัญก็เนื่องจากว่า เป็นประตูสู่การใช้โดยจีนะนะครับแล้วก็มีผู้คนไม่ว่าจะเป็นชาวคมบูชาชาวไทยหรือชาวต่างประเทศจะใช้ประตูช่องนี้ในการไปมาหาสู่เชื่อมความสัมพันธ์ยามายตรีด้วยกันครับมาถึงตรงนี้เนี่ยการข้ามแดนเพื่อที่จะไปท่องเที่ยวหรือว่าไปทํางานเนี่ยคล้ายๆกับจุดอื่นที่ไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านที่ถือบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถไปได้เลยไหมคะตอนนี้เราก็มี2ทางเลือกนั่นคือบัตรพาสกับพาสปอร์ตบัตรพาสต้องมีเอกสารสิทธิ์ย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่ในเขต จังหวัดสระแก้วโ<ม>ดวยเฉพาะอำเภอเมืองอรัญประเทศแต่คนอื่นก็สามารถพกพาส,สอร์มาได้เลยมาถึงเมืองอรัญญประเทศทันทีไฮไลท์ท่องเที่ยวเด็ดๆวันนี้ที่นานยกจะพาไปมีที่ไหนบ้างครับไฮไลท์เด็ดๆก็คือตลาดลงเกลือ<ม>เป็นจุดแรกถ้ามาอารัญญประเทศก็ต้องไปสักการะพระสยามเทวทีราชแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวอีกหลายแหล่งค่ะนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป ใช่ค่ะเราถึงแล้วท่านนายกพามาเป็นจุดแรกเลยตลาดลงเกลือนี่สร้างเม็ดเงินให้กับประเทศเราได้เยอะไหมคะก็มันเป็นตลาดแห่งแรกเนาะที่เป็นตลาดกระดานพรมแดนที่ได้มาตรฐานของประเทศไทยมูลค่าก็หลายพันล้านเนาะทางเทศบาลดูแลในส่วนของตลาดลงเกลือยังไงบ้างคะในส่วนของเทศบาลเนาะมันมีบางพื้นที่ที่เทศบาลอยู่ในเขตพื้นที่ เทศบาลประมาณ250เ mm, มจากแนวรางรถไฟเนาะไม่ใช่ทั้งหมดของตลาดไม,ไม่ใช่ครับ<ะ>มีเทศบาลป่าไร่ด้วยเป็นเจ้าของพื้นที่ะนะครับเทศบาลก็สวยย่วนใหญ่จะดูแลที่เห็นบ่อยๆก็คือความสะอาดเนาะ,ะเรื่องขยะแล้วก็ที่เกิดอุทกภ,ภยัยน้ําท่วมไฟไหม้<ะ>ทางเทศบาลเมืองละลัน,นจะมาเข้าช่วยเหลือ<ะ>อย่างต่อเนื่อง ในส่วนของรถไฟมีนั่งจากในตัวเมืองอารันแล้วก็มาลงที่นี่ได้เหรอใช่ครับมาถึงพรมแดนของเราเลยมาถึงลงเกลือนลงเกลือเลยครับหน้าด่านเลยครับติดพรมแดนเลยแล้วตอนนี้ก็ประเทศไทยก็ทํารางรถไฟไปเชื่อมต่อกับกมพูชาแล้ววันเดียวว่าเที่ยวอารันได้นะคะเใช่ถูกต้องครับค่ะไม่ได้มีดีแค่โรงเกลือแน่นอนแต่ก่อนที่จะไปชมจุดอื่นเนี่ยขอท่านนายกพาชอปปิ้งชิพชิพดีๆหน่อยครับมีโซนไหนบ้างคะที่น่าสนใจไปเดี๋ยวะพามีหลายโซนด้วยกันเนาะเดี๋ยวเราพาไปปค่ะ ครับผม no สวัสดีครับผมดีค่ะนายกร้านน่ารักมากเลยคะ่ะนอกจากมาลงเกลือเนาะก็อย่าลืมแวะมาทานอาหารเวียดนามและร้านนี้ก็60ปีใหตามเนาะแล้วก็ต้องขอขอบคุณประธานชุมชนมิสสัมพันธ์ เป็นหนึ่งใน5ชาติพันธ์นะครับที่นี่ก็คือเมืองอารันแล้วก็มีชาติพันธุ์ค่อนข้างเยอะเลย5ชาชาติพันธ์ันเรยดนามก็เป็นหนึ่งในนั้นหนึ่งในน,นั้นใช่ครับชิมเลยได้ไหมคะชิมเลยแล้วลเดี๋ยวมีแตงคัตลูปเสิร์ฟด้วยนะครับเป็นของดีเมืองอารันอีกอย่างหนึ่ง,งผลไม้ ที่ไปทานอาหารจนอิ่มหนำสำราญแล้วก็มาเดินเล่นชิลๆที่สวนกาญจนาตรงนี้ เป็นพื้นที่สีเขียวของเมืองอรันเลยใช่ไหมคะใช่ครับพื้นที่ใหญ่มากเลยนะคะมีกี่ไร่คะเนี่ยครับผมพื้นที่สวนข้าวนาแห่งนี้มีอยู่ประมาณ3 6 0ไร่เป็นพื้นที่สีเขียวเนื่องจากประชาชนชาวอรันนะครับมีความสําคัญก็คือเป็นการออกกําลังกายซะมากกว่าของพ่อแม่พี่น้องเนาะช่วงเช้าช่วงเย็นแล้วก็บางครั้งส่วนราชการเข้ามาจัดกิจกรรมที่นี่เห็นว่าล่าสุดที่นี่จัดสงการด้วยใช่ครับปาร์ตี้โฟเมืองอรันเป็นปีแรกโอ้ดังมากครับผมคนให้ความสนใจแล้วก็มุ่ง สงมาที่อาราันเลยเพื่อที่จะมาปาร์ตี้สงการ,รงันผู้คนในอำเภอหลังจากประเทศโดยเฉพาะเทศบาลเมืองอารันนั้นมีผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้นส<ช>ําหรับ<ล>ผมมีนยโยบายก็คืออยากให้ผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองอารันเนาะมีทั้งสุขภาพใจและก็สุขภาพจิตที่ดีก็มีการเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะสร้างความบันเทิงมากกว่าแล้วก็นาวิชาความรู้เกี่ยวกับอาชีพมาสอนแล้วก็การให้ดูแลสุขภาพจากโรงพยาบาลอารัน แล้วก็เอาชาวสอมมมาสอนในการดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟันเรื่องสุขภาพการออกกําลังกายอะไรประมาณนี้ฮะส่วนคนช่วงวัยอื่นท่านนายกดูแลเรื่องสุขภาพยังไงบ้างคะส่วนใหญ่ผมก็จะเน้นเกี่ยวกับการส่งเสริมให้มีกิจกรรมในการแข่งขันเนาะแล้วก็ให้ความรู้ หลับพระเจ้ายามเทพธิลาที่ท่านเห็นอยู่ขนาดนี้เนาะเป็นสิส่งศักดิ์สิทธิ์ผู้บ้างคู่เมืองของชาวจังหวัดสระแก้วก็ว่าได้โดยเฉพาะชาววารนเนาะมาขอพอรก็คือขอได้ทุกเรื่องเรื่องของการบริหารนะคะนายกได้ยินว่าเป็นสมัยแรกแต่ว่าก็สามารถทําให้ประชาชนประทับใจได้ด้วยครับผมค่ะเรื่องอะไรที่ภาคภูมิใจที่สุดบ้างคะที่นายกได้ทําไปแล้ว การแก้ไขปัญหาน้ําท่วมของเมืองอลาลันะนะครับเพราะทุกปีเนี่ยน้ำจะท่วมเมืองอาันผมอยู่มา3ปีแล้วก็ไม่ท่วมก็เนื่องจากว่าผมเนี่ยจะพาเจ้าหน้าที่ไปดูดโคลนดูดคลองตามห้วยหนองคลองบึงและตามท่อระบายน้ําของเทศบาลเมืองอาันทุกเส้นสายนะครับแล้วก็เราก็มีการปรับปรุงฝายฝายนี่เป็นสิ่งสําคัญที่จะทําให น้ำระดับขึ้นลงเนี่ยมันอยู่ที่ฝายอีกอย่างหนึ่งก็คือกล้องวงจรปิดและรวมทางสารูประโต่างๆท,ที่ผมจะทำเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นถนนหน,นทางไฟฟ้าน้ําประปาและกล้องเนี่ยเป็นสีสำคัญตอนนี้ผมกําลังจะติดกล้อง AI เมื่อเกิดเหตุความไม่ปลอดภัยกับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยสามารถช่วยเจ้าหน้าที่ตํารวจได้นะครับสำหรับการศึกษาเนาะโรงเรียนในสังกัดของผมมีอยู่2โรง แล้วก็มีศ<ๆ>ูนย์เด็กเล็กอยู่2โรงเหมือนกันแล้วตอนนี้ผมกําลังทำสเต็มผักดันเกี่ยวเรื่องสเต็มในการที่ให้ลูกหลานของเราเนี่ยมีทางเลือกคนที่ศึกษาเก่งแต่ไม่มีทางไปเนี่ยเราก็เลยต่อยอดให้ลูกหลานเราจะได้เติบโตเป็นอนา,นาคตที่ดีของอประเทศนะครับเป็นการบูรณาการหลายวิชาเข้าด้วยกันเราก็สามารถเอามาใช้ได้จริงคือเราเนี่ยให้ใจกับพ่อแม่พี่น้องเนาะ,ะไปเยี่ยม ไปเยียนผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสจำภาษานอะไรละมาเนี่ยเราพร้อมที่จะไปช่วยเหลือเขาหลักการบริหารนง่ายๆสโลกแกนก็คือใส่ใจชาวรานมุ่งมั่นพัฒนาใส่ใจชาวลานก็คือเวลาชาวบ้านเดือดร้อนหรือมีความทุกข์ร้อนอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เอาใจเนี่ยไปช่วยเขา<ะ>แล้วก็การมุ่งมั่นพัฒนาเราก็จะพัฒนาทุกอย่าง เราต้องพัฒนาหลายๆด้านด้วยกันนยายกงูนคะเสียดายจริงเวลาของเรามีน้อยนิดเหลือเกินค,ค่ะอยากให้เชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวเมืองรานนิดนึงเราไม่ได้มีดีแค่โรงเกลือแน่นอนครับผมอารานประเทศถึงแม้ว่าจะมีพื้นที่5ตารางกิโลเมตรเป็นที่สบายเล็กๆนะครับที่พ่อแม่พี่น้องจะรู้จักก็คือตลาดโรงเกลือเนาะแต่ของอารานเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ อีกหลายแห่งนะครับยังไงก็ขอฝากนำเรียนท่านที่ชมรายการถ้ามีโอกาสมาลานก็มาตามที่ผมบรรยายกับคุณทิพย์นะครับแล้วก็ถ้ามาโดยที่ไม่ได้รับความสะดวกผมพร้อมนะครับที่จะให้ความสะดวกกับทุกท่านนายกหมุนพร้อมดูแลจริงๆค่ะคุณคผู้ชมค่ะอยากให้ปักหมุดแล้วก็มาเที่ยวที่เมืองอรัญญประเทศค่ะไม่ได้มีดีที่โรงเกลืออย่างเดียวเท่านั้นนะยังมีเรื่องของการท่องเที่ยวธรรมชาติล่องเรือในคลองเลยใช่ไหมคะ ของดีของเด็ดของกินก็อร่อยด้วยอย่าลืมมาเลยนะคะปักหมุดที่เมืองอารัญญประเทศจังหวัดสาแก้วค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนายงหม่ดมากมากเลยนะคะพาพวกเราท่องเที่ยวทัวร์อารัญญประเทศได้ขนาดนี้เลยอยากฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะมาเที่ยวอารัญญประเทศอย่าลืมนะคะถ้าไม่สะดวกสบายยังไงนายงหดยินดีดูแลค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะท้องออบเดอรทาวสัปดาห์หน้าจะไปปักหมุดที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้ทิบแลนะยงหุ่นตั้งลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะครับผมบ๊ายบายค่ะติดตามกันได้ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับ Talk of the Town ขอบคุณด้วยครับสำหรับสมาคมเทศบาลนครและเมืองวันนี้เวลาหมดนะครับเจอกันใหม่เสาร์หน้า7โมงเช้สา,วาสวัสดีครับสวัสดีค่ะ